เฉินต้าเหวย ก็มีความรู้เขียนได้สวยอีกต่างหากช่างเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆจริงไหมคะเจ้านาย เอ้ย ถือว่าฉันไม่ได้พูดแล้วกัน เจ้านายคุณจะจัดการกับฉันยังไงอะบอกฉันหน่อยได้ไหม คุณอย่าเอาแต่ยืนเฉยไม่พูดไม่จาสิมันน่ากลัวจริงๆนะ นี่เจ้านายถ้าคุณจะเอาไฟเผาฉันแล้วก็คุณเอาความรู้ของฉันไปดีกว่าฉันไม่ได้ใช้แน่นอน ฉันรู้ว่าคุณมีความรู้ แต่ขอเพียงคุณยอมสอนฉันฉันรับรองฉันจะต้องมีความรู้ให้ได้ฉันจะไม่ขี้เกียจเลย
ฉันไม่รับกลับ เธอเก็บมันไว้ได้
อะไรนะ
ฉันทนไม่ได้ที่เธอไม่มีความรู้ แล้วก็ไม่มีอารมณ์จะสอนหนังสือเธอด้วย
หมายความว่าไงคะ
เอามานี่ ตามกฎของโรงรับจำนำหมายเลขแปด ถ้าเธออยากจะได้แล้วก็ ต้องมีการจ่ายคืน ฉันให้เธอเก็บความรู้ของคุณเหวยไว้ แต่ว่า เธอต้องจำนำสิ่งที่เธอมีทั้งหมด
จริงเหรอคะ เจ้านาย คุณนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆฮะ ของที่ฉันจะจำนำฉันขอคิดดูก่อนนะ จำนำอะไรดีเออถ้างั้นก็ จำนำความทรงจำที่งดงามทั้งหมดเป็นไง
ความทรงจำที่งดงาม
อืม
เธอมีความทรงจำนี้ด้วยเหรอ
ก็ต้องมีบ้างเลยนะถ้าหากว่าไม่พอก็เอาเวลาหลายปีที่ฉันอยู่ชุนหมาโหลจำนำพร้อมกันซิเลย ถ้าหากว่ายังไม่พออีกงั้นคุณก็เอาความทรงจำทั้งหมดก่อนที่ฉันจะมาอยู่ที่นี่จำนำไปให้หมดเลยแค่นี้พอยัง
นั่นไม่ถือว่าเป็นความทรงจำฉันจะเอามาทำไม
ฉันจะรู้ได้ยังไงที่ของเฉินต้าเหวยคุณยังรับเลย
เธอไม่ใช่เฉินต้าเหวยนี่
แต่ว่า
ฉันพูด เธอเขียน
ค่ะ
ดิฉันเฉินจิง ตามข้อสัญญาของโรงรับจำนำหมายเลขแปด จำนำความไม่สุภาพของฉัน
ฮะ
เขียนสิ หยาบคาย ไร้เหตุผล ปลิ้นปล้อน กลับกลอก
หมดแล้วมั้ง
ยังมีอีก ห้ามหยุด เขียนต่อไป ตื้นเขิน เลาะและ จอมปลอม
ยังมีอีกเหรอ
คำพูดเชื่อไม่ได้
เออ
รวมทั้ง
กระดาษไม่พอเขียนแล้ว
ลงชื่อ
อืม อืมเขียนเสร็จแล้วค่ะ คงจะใช้ได้แล้วนะ ฉันเก็บความรู้ของเหวยรั่วไว้ได้แล้วไม่ต้องถูกไฟเผาแล้วใช่ไหมะ เออเจ้านายงั้นตอนนี้คุณ นี่คือของที่ฉันจำนำเหรอ ทำไมของจำนำของคนอื่นเป็นสีทองสว่างไสว ส่วนของฉันทำไมมันมืดครึ้มแบบนี้
เอามันไปเก็บไว้ในช่องของคุณเหวย
เจ้านายคะ ครั้งนี้ไม่ถือเป็นการค้าขายใช่ไหม
ฉันเป็นเจ้านาย เป็นการค้าขายหรือไม่ฉันตัดสินใจเอง
ขอบคุณค่ะเจ้านาย <laughs> ยอดไปเลย เรื่องนี้ถือว่าได้คลี่คลายแล้วงั้นอีกเดียวฉันจะไปเดินเล่นซื้อเสื้อผ้าดื่มให้เต็มที่ต้องฉลองสักหน่อยฉันไปละ
ลืมจำนำความละโมบของเขาเลยเนี่ย